ก็เดินไม่ถูก
ตรงนี้ตรงนี้นะ
คิดว่าเดินลงไปแล้ว จ้าเอ๋
ตรงนี้ได้ไหม
อ่ะป๊าป๊าลองเปิดคลิปดูที่ป้านกส่งให้อ่ะ
ค่ะ
นั่นรักมาก
จัดงานได้สิบสิบสิบอุ้ยขอบคุณค่ะ
ได้เลยพ่อเปิด โอเค
มันผ่านไปแล้ว ร้องเพลงดวงใจ
ใช่หมดแล้ว
หลังจากนี้ก็มีไลฟ์สดให้สปอนเซอร์นะคะ ห้าวัน สิบห้าแบรนด์ แล้วก็เสร็จสิ้นงาน ทุกคนคิดว่าเจนนี่ไปสายนี้ได้ไหม คำตอบ หรือว่าเจนนี่ไม่ควรทำอีกต่อไป
ตูดดำเลยอ่ะ
พ่อเห็นแล้วลูก
ทุกคนว่ายังไงบ้าง
เขียวตูดยูน่ะไม่ดำเป็นสีเขียวตูดยูน่ะเป็นสีเขียว จ๋า ยูรู้ไหมว่าตูดยูอ่ะมันเป็นปานเขาเรียกว่าปานมองโก
ป๊า
ปานมองโก
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเธอ
ขอฮอใหญ่ๆ ถ้าฮอใหญ่ๆต้องกรุงเทพ
อยู่กับป๊าป๊า
ที่นครศรีไม่ค่อยมีฮอใหญ่เลย
อ่ะยูก่อน
แต่ว่ารอบนี้เจนนี่อยากจัดบ้านเกิด แต่ว่าจริงๆอ่ะเจนนี่อยากทำแกรนกับบอสด้วยนะคะ
เออลูกออกไปปีนลูกนี้
ถ้าไม่ติดปีหน้าอาจซื้อแกรนนะ
เดี๋ยวอยู่ข้างนอก
ว้า
เย่
เพราะว่าเราก็รู้ตัวว่าบริบทเราอ่ะมันไปทางแกรน แต่ว่าเราอ่ะ
เด็กอะไร
อยากทำของนครศรี บอสเอ็นดูเจนนี่มาก ใช่ค่ะ เจนนี่ก็รักบอสมาก ชื่นชมบอสมาก
เด็กอะไร
คนเชิญสายสะพายก็น้องเพชรได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
ป้าแกะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ให้เก้าสิบเจ็ด โอ้โห
เด็กเที่ยวสวนสัตว์
ขอโทษนะคะ เจนนี่เห็น เจนนี่เห็นทุกความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น pattern ต่างๆ การจัดคิวหรือว่าใดๆก็แล้วแต่ แต่ว่าภาพรวมเจนนี่ก็ happy ค่ะ แต่ว่าเจนนี่ก็รู้ว่าเจนนี่ผิดตรงไหนบ้าง เจนนี่เป็นคนที่ดูคิวเองทุกอย่าง ดูสคริปต์พิธีกรทุกอย่าง เจนนี่ดูคิวสปอนเซอร์ทุกอย่าง ดูแสงสีไฟเบื้องหลัง backdrop เจนนี่ดูเองหมด
เสร็จแล้
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรที่แบบ
ว เกม
ถ้ามันมีอะไรที่เกิดขึ้นและผิดพลาดเจนนี่ก็จะรู้ทั้งหมด
เกมมาก
พ่อก็เก่งมากค่ะ
เอามาถ้างั้นป้าถ่ายให้ดู
ขอบคุณนะ
หันมา
ที่ช่วยกันจนเสร็จสิ้นได้ดี
ป้อนหันมา
มันก็แค่นี้เองอ่ะเราเหนื่อยมาตั้งนาน
หันด้านหลังให้เลยค่ะ
ไม่แต่รอบนี้ที่เราเหนื่อยเพราะเราดูเองหมดไง แต่ตอนนี้เราเข้าใจละ
ทรงอะไร
เออแค่นี้เอง
กลายเป็นว่าถ้าต่อไปเราทำเราก็บริหารงานแต่ว่ารอบนี้ถ้าจะให้บริหารงานเลยก็ไม่เอานะ
อืม
เพราะเราไม่รู้
อืม
ว่าสโคปมีอะไรบ้าง ไม่ใช่เดี๋ยวโดนฟันละคงราคานู่นนี่นั่น
แต่ว่า happy ทุกอย่างนะแต่ว่าที่เขาแบบไม่โอเคอย่างหนึ่งในการเป็น พี ดี แล้วแบบว่าไม่อยากเป็นแล้วก็คือ
อืม
การที่แบบเราต้องแบบตัดสิน
เสียใจเนาะ
คือมันเหมือนแบบนึกออกปะว่า คือเราอะรู้จักกับนางงามสักกี่วันนะสามสี่วัน
ห้าวัน
ห้าวันก็เห็นนะครับว่าแบบแต่ละคนอ่ะคือแบบเขาแบบมีความคาดหวัง
ยูไปเจอนางงามร้องไห้มาหน้าหงอยเลย
มี passion แล้วก็แบบว่าแบบบ้านเขาคาดหวังแล้วแบบบางคนก็แบบก็ไม่ก็ไม่มีตังอะไรเงี้ยแล้วแบบมันคือความหวังของเขาอ่ะคือเงินหลักแสนนี่มันคือมันเยอะมันเยอะมากนะครับสำหรับบางคน
อืม อืม
สำหรับเรา
แต่ว่า
แต่ว่า
พี่ณวัฒน์บอกว่ารางวัลพิเศษเราอะ
เยอะมาก
เยอะจน
ทุกคนพูดหมดเลยว่ารางวัลเวทีเราเยอะแกบอกแค่ว่าโอเคไม่น่าเกลียดแต่คือแบบนั่นแหละ
อืม อืม
ก็ยังสงสารคนที่แบบไม่ได้คนที่ผิดหวังนะครับก็คือผมแบบไม่ชอบเลยอารมณ์แบบในการที่แบบเราโหวตอะนึกออกไหมเราเขียนอะเหมือนถ้าแบบเราเขียนแบบชื่อคนนี้โอเคเราเลือกเขาแบบความสามารถอะไรความสวยความที่เราชอบโอเคแต่ว่าไอคนที่เราไม่ได้เขียนชื่อลงไปอะแล้วแบบกลายเป็นว่าคนเหล่านั้นคือตกลงไปผมแบบความรู้สึกตอนนั้นคือแย่มากนะ
ค่ะ แต่เมื่อกี้น้องพลอยเจอเขาที่หน้าลิฟต์
แย่ พี่อยู่ตาแดงเลยใช่ผมแบบ
พลอย พลอยกอดเจนนี่ใช่ไหม
แย่มาก
แล้วพลอยบอกว่าพี่เจนพลอยโอเคทุกอย่างเลยนะ
อืม
ขอบคุณพี่เจนที่จัดการประกวด
อืม
ถึงพลอยไม่ได้เข้ารอบแต่พลอยนางงามเดินสายพลอยสปิริตเยอะอะไรเงี้ย
คือคือคนเขาเข้าใจแหละคนที่แบบคือเขาประกวดเขาก็รู้ว่ามันแบบความผิดหวังเป็นยังไงมันก็มีทั้งคนสมหวัง
แต่เราไม่ชอบเห็นความผิดหวัง
ใช่แต่คือเราเป็นคนที่เขียนความ
อืม
ว่าใครจะแบบสมหวังหรือผิดหวังไงมันเป็นความรู้สึกที่หนักใจ
รู้สึกแย่
ถ้าถ้าคนดูว่าหนักใจแล้วไอคนที่ตัดสินนะหนักใจกว่า
ตอนที่เขียนเขียนว่าใครมงอ่ะ ถามยิวดูเจนนี่ท้องแข็งมาก
อืม
แทบจะคลอดออกมาเลยเจนนี่บอกป้าทำไมอ่ะเครียดอ่ะเครียด
งานออกมาดีแล้วเก่งแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องกิฟเก่งใช่คือคนที่ชนะเขาคือเขาเขาก็สมควรชนะเพราะว่ามันคือเสียงโหวตข้างมากของกรรมการนะมันไม่ใช่แค่เรา
ใช่
มันก็มีทั้งพี่ณวัฒน์มีทั้งพี่น้ำมีพี่สปอนเซอร์แล้วก็ยูเจนนะครับ
ป๊าเขาบอกให้หอมแก้มโชว์ นะ ขอบคุณนะไอ้เต้าวันนี้
คนที่มองน้องกิฟสวยมาก คือกิฟสวยมากนะครับกิฟกิฟอะ
หน้างานหน้าสวย
รู้ไหมว่าตอนที่ใส่ชุดราตรีออกมานะคือ
อึ้งเลยขนลุกเลย
คือสวยหน้ากิฟสวยมากก็โอเค
คือกรรมการพูดพร้อมกันส่วนใหญ่ว่า โห
อืม
ตอนที่เดินออกมาตอนนั้น
กิฟเกตคิมสวยหมดใช่ครับจริงๆสวยทุกคน
ใช่ค่ะ อืม
ทุกคนพูดหมดเลยว่าสวยทุกคนนะครับสวยสวยเกือบทุกคน
พี่ณวัฒน์บอกว่าเลือกมาได้สวยอะไรเงี้ย
อืมก็คือแต่เรายังแบบเนี่ยที่เราเลือกเนี่ยคือเราเลือกโดยที่แบบว่าแค่คัดเลือกนะเรายังไม่ได้แบบว่าไปนั่งแบบทีละคนเลยนะ
อืม อืม
ทุกคนคือเราดูผ่านรูปหมดแต่ว่าก็ออกมาโอเคครับ
ใช่
แล้วก็เหมือนที่ผมบอกว่าเหมือนเราจัดงานเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากว่าแบบว่าเราต้องแบบนางงามเราต้องแบบไปที่หนึ่งของแกรนด์ใหญ่ไม่
อ่า เอ็ม ยู ที
ของเวทีใหญ่ไม่ต้องแต่ว่าคือเราต้องการแค่แบบว่าได้รู้จักกับทุกๆคนได้มีการให้โอกาสมอบงานรู้ไหมว่างานเนี้ยสร้างเงินสร้างงานให้คนกี่คน
เยอะมาก
เยอะมากนะครับเยอะ
สเกลใหญ่มาก
ตังหมุนเวียนเนี่ยหลายล้านนะครับจากงานแบบเนี้ยซึ่งมันคือประสบการณ์ของเรานะครับแล้วผมผมดีใจที่ได้ทำเพราะว่าเหมือนเรามีโอกาสเป็นผู้จัดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ง่ายแล้วเองเราจัดมาแล้วทั้งคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยใช่ไหมจัดคอนเสิร์ตแล้วจัดเวทีประกวดแล้วจัดประกวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมันมันดีต่อในในในความ
ไม่ถอยมา
ใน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 ด้านของการทำธุรกิจของเราต่อไปแล้วก็ connection ดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็พอได้เจอ บอสณวัฒน์นะครับพี่ณวัฒน์คือเป็นผู้ชายที่ผมแบบ อยากนั่งคุยกับแกมากเพราะผมเป็นคนที่ชอบนั่งคุยกับ พี่ๆรุ่นใหญ่ๆที่เขาทำธุรกิจเก่งๆนะเพราะว่าผมจะได้ผมจะเป็นคนที่รับฟังแล้วก็ ซึมซับความรู้ของเขาเหมือนเราเห็นในผลงานของเขาใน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 โลกโซเชียลในในชีวิต ที่เราแบบไม่ได้สัมผัสแต่พอเราไม่ได้สัมผัสอ่ะคนเราจะรู้เลยว่าเราจะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนคนนี้ถึงรวยทำไมคนคนนี้ถึงสำเร็จ นะเราต้องทำตัวเป็นฟองน้ำเหมือนผมเนี่ยจะทำตัวเป็นฟองน้ำ
พี่คะทานอะไรไหมคะ
ซึมซับความรู้ของทุกคน
พี่นักก้าวไปซื้ออยู่
<laughs> แล้วก็มากันให้เข้ากับตัวเอง
ตอนแรกหนูจะไปแต่หนูไม่ไปแล้วท้องแข็ง
ขวดเมนจะมา
แค่ได้แบบนั่งนั่งนั่งแลกเปลี่ยน ทัศนคติกันในในในพี่ๆแขกรับเชิญทุกคนที่มาก็คุ้มมากแล้วครับงานนี้
อืม และพี่ณวัฒน์เป็นคนที่ mindset บวกมาก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหน้างาน
อืม
ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าโอเค ตรงนี้เราผิดพลาดนะ ตรงนั้นเราไม่มืออาชีพ
อืม
แกให้กำลังใจตลอด
อืม
โอ้ยได้แล้ว โอเคแล้ว
อืม
โอเค ดีแล้ว อืมดี
แก เป็นคนที่ไม่ต้องแบบเราอะเกรงใจใช่ไหมเราแบบอยากต้อนรับอยากดูแลแกบอกไม่ต้องเลยไม่ต้องไปทำงานไปทำงานไปพักผ่อนแกรู้ว่าเราเหนื่อยอย่างเงี้ยน่ารักมากเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
อืม
ไม่กี่คนที่ วางตัวน่ารักมากๆเป็นกันเองแล้วก็ชิลสุดๆอ้าวคุณเห็นคนที่มีตังค์ขนาดนั้นอะ
อืม
นั่งไลฟ์ขายของปะ
อืม
<laughs> แล้วนั่งไลฟ์ชนิดที่ว่าแบบเมื่อกี้นั่งคุยกันอะแบบยูเดี๋ยวพี่ต้องพี่ว่าพี่อยากไลฟ์ขายของอยากไปนั่งไลฟ์ตอนนี้ตอนนี้แกไลฟ์อยู่ไหม แกบอกว่าเออเดี๋ยวพี่ขอไปไลฟ์ขายของก่อน
ไว้อยู่ แกขยันมาก แล้วก็วันนี้ต้องชื่นชมอีกหนึ่งท่านคือพี่แชมป์พิธีกร
<laughs> สุด อืมเมื่อกี้นั่งคุยกับพี่แชมป์
ซึ่ง เจนนี่ผิดพลาดหลายขั้นตอนมาก แต่พี่แชมป์โคตร
ดำเนินรายการได้ smooth มากนะครับ
เหมือนที่เจนนี่บอก
ตอนนี้ก็ไลฟ์อยู่ใช่เมื่อกี้แกบอกว่าพี่ขอไปไลฟ์ขายของก่อนในเครื่องบินก็ไลฟ์ใช่ครับหมายถึงพี่ณวัฒน์ครับใช่ เมื่อกี้ก็ไลฟ์
พี่น้องคะ
ครับ
อยู่ๆโทรศัพท์หนูไปหรือเปล่า
โอ้ยตัวเอง
ไม่ค่ะ
ไอไอนี่ตัวเองอ่ะ
ไม่เอาสวยแล้ว
พี่อยู่หล่อมากขอบคุณครับแกลนต่อเลยพ่อแม่เจน
ในกระเป๋า
เกรนน่ะน่าจะตอบโจทย์พวกเรา
ในกระเป๋า
ใช่น่าจะแบบ
แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นนครศรีมิสยูนิเวิร์สอะก็อยากซื้อนครศรี
ก็ตอนนั้นมิดอยู่ นครศรีว่างพอดีเจนก็เลยเอาเลยครับก็ ทุกอย่างที่เห็นนะเราก็แบบมาเรียนรู้เอา ด้นสดนะครับทุกคนใช้คำว่าด้นสดนะครับผิดพลาด
แต่เรื่องแกรนอะมันก็มีความเป็นเจนนี่มากกว่านั่นแหละ
ประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับนางงามเราหลายๆคนวันนี้เขาก็บอกว่าผมอ่ะตัวผมเนี่ยตัวยิวเนี่ยยัง อันนี้ไม่รวมถึงเจนนะเจนนะเขาอาจจะเข้าใจแต่ผมไม่ไม่ได้ไม่เข้าใจเวทีนางงามเลยผมยังไม่เข้าใจเลยว่าเออจริตของเวทีนี้กับเวทีนี้เป็นยังไงผมยังไม่เข้าใจเลย
แต่เขาเข้าใจ
เออแต่เจนก็เข้าใจแต่ผมเพิ่งเข้าใจตอนที่ว่าเจนอธิบายข้างล่าง
เราเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่าคนไหนแกรนคนไหน เอ็ม ยูที
อืม
อ่ะ ด้วยความที่เราดูมาตลอดอ่ะ
ก็เหมือนที่ที่เราบอกตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์ตั้งแรกๆว่าแบบ ยังไงก็ขอโทษเผื่อไว้เลยนะเพราะมันมันต้องมีผิดพลาดแน่นอนนะครับแต่ว่า
อืม แล้วข้อดีคือทุกความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเขารู้ทุกข้อ
อืม
เพราะเขาเป็นคนทำเองทุกอย่าง แม้กระทั่งสคริปต์พิธีกร
อืม อืม
หรือแม้กระทั่ง run show
อืม
สปอนเซอร์ โลโก้ทุกอย่าง เจนนี่รู้หมด
มันต้องผิดเพราะว่าเราทำงานใช่ไหมสมองเรากับมือเราอะเราควบคุมได้แต่ งานสโคปขนาดนี้เราไม่ใช่ทำแค่สองคนนะครับเรามีทีมงานอีกหลายสิบคน เป็นร้อยคน
อืม
เราไม่สามารถควบคุมทุกคนได้ให้ไม่ไม่ผิดพลาดนะครับ
ครีมส่งครีมไปแกนโอ้ครีมต้องไป เอ็ม ยู ที อีกค่ะ เพราะตอนนี้ครีมก็คือเป็นอันดับสองก็ได้เงินรางวัล
ครีมโคตรม้ามืดแล้วเขาปรากฏครั้งแรกนะครับครีมติดตามได้เลยนะครับครีม
ใช่
แล้วก็เกตนะครับม้ามืดเหมือนกัน แล้วก็อีกหลายคนที่มีความสามารถที่ผมว่าน่าไปส่งต่อ
ใช่แต่ว่า อ่ะวันนี้วันนี้อาจจะทุกคนอาจจะผิดหวังรอบตอบคำถาม แต่ก็พูดตรงๆว่าน้องๆก็คงทำเต็มที่แล้วแหละ
อืม
เราคงไม่ไม่ไม่สามารถควบคุมอะไรได้มากกว่านี้
อืม แล้วคนที่ไม่ไม่ไม่ top สามก็เก่งสวยหลายๆคนนะครับพี่จ๋าอย่างนี้เก่งมากอันนี้คืออดีตมิสแกรนด์นะครับ จ๋าแล้วก็ อี้ถิงนี่คืออดีตมิสแกรนด์นะครับก็คือ
น้องพลอย
มิสแกรนด์แล้วก็ เอ่อ
พลอยนี่หุ่นเหมือนเอ็ม
พลอย
ยู ที เหมือนกัน
นางงามประสบการณ์เยอะแล้วก็ เอ่อนุ่นเอ้ย
เนน
ไข่มุก
ไข่มุก
ไข่มุกพี่ฟ้าอย่างเงี้ย
คือเราจะพูดว่า
ทุกคนอ่ะสวยหมด
คนที่เข้าห้ามไม่ควรเข้าอ่ะ ก็พูดไม่ได้ จะบอกว่าคนที่ตกรอบสมควรตก
อืม
เจนเอาอะไรมั่ง
ก็พูดไม่ได้นึกออกปะถึงแล้วเหรอคะ
นับบ้างอืม
คนที่มงพี่เจนจะ train เรื่องอะไรไหมอีกเยอะครับก็คือ
ฮัลโหล เอานมเย็นสีเขียว
เอาด้านแข็งของเราใส่เข้าไปเยอะๆนะครับ
สองแก้ว
กิฟตำนานนกสินใจปีฟ้าใสสองพันสิบเก้า
ป้าเอาน้ำอะไร พ่อเอาน้ำอะไร
นมเย็น
นมเย็น
กลับมาแล้ว
สีชมพู
น้องเกียรติอะหน้าเหมือนบุ๋มตรีลักษณ์เลย
อีกหนึ่ง
ลูกเกดเหรอ
อืม
อืมลูกเกดหน้าสวย
แล้วก็หน้าเหมือนใครรู้ไหม
ค่ะแล้วก็โรตีกล้วย โรตีกรอบ
ยู
ฮะ อ๋อ
เหมือนว่า
ไอ้สัส น้องกิฟต้องลดหุ่นใช่ครับต้องลดหุ่นเยอะ
ถึงกับข้าวหมกข้าวหมกเอาไหมพ่อ
ๆเอาข้าวหมกไก่ทอด
ข้าวหมกไก่ทอด
แล้วก็พวกต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
พี่นกขาพี่นกเอาข้าวหมกไก่ไหมคะพี่
ครีมหน้าคมสุดๆนั่นก็คือเด็กใต้เด็กใต้เรานะเด็กใต้
เอาข้าวหมกไก่สอง
ครีม กิฟ ครีมกิฟ เกต เด็กใต้
ได้ค่ะ
ฝ่าในกันใต้นะครับ
โอเค แล้วก็ลูกชิ้นเฟรนช์ฟรายอะไรมีไหม
กิฟต้องลดอีกกิโลโอ้เยอะครับเยอะเยอะ ก็ จะ ทำให้ดีที่สุดนะครับทุกคนรอติดตามได้เลย
ก็เห็นว่ายูไม่กินไง
แต่ผมพูดได้คำเดียวว่า
เอาค่ะนะเปียวซื้อมาเลยหลังจากนี้หน่วยเต่านั้นแหละนะเปียวกับปะเนียนเอาอะไรก็สั่งได้เลยค่ะ
เราอ่ะจะเป็นคนผลักดัน
ค่ะ
ตัวใหญ่ๆเลยให้นางงามของเรา
โอเคค่ะ
ดีขึ้น ในทุกๆด้านไม่ว่าจะด้านความสวย ชีวิตเงิน นะครับนั่นคือประสงค์จุดประสงค์ของเราก็คือการแบบให้โอกาสคน เปลี่ยนชีวิตคนให้แบบว่าดีขึ้น
ความสุขที่มันเกิดขึ้นวันนี้มันก็ล้น ความเสียใจมันก็มี ความเหนื่อยมันก็มี
อืม
ความสนุกมันก็เกิด คือมันมันทุกความรู้สึก
อืม
แต่ภาพรวมคือ ตัดสินใจถูกที่ทำ
อืม ก็ได้อะไรเยอะครับ
อืม
อย่างน้อยๆอ่ะ คนที่แบบ
ไข่มุกหน้างานสวยมาก
เขาไม่มีงานทำอ่ะเหมือนหลายๆอย่าง
อืม
คนที่แบบกำลังว่างงานก็ไม่มีรายได้ได้มีรายได้จากงานนี้ประมาณเป็นร้อยคนนะครับ
นี่บอกเลยว่าวันนี้ไข่มุกนะคะ หน้างานคือ
สวยมาก
สวยจึ้งหน้าสวยมาก
ไข่มุกไข่มุกอ่ะผมแบบ
อืม
พูดเจนแล้วแบบผมพูดได้ไหมวะ
อืม
ว่าว่าแบบโหวตให้ด้วยได้ไหม
กรรมการไง มันกรรมคือมันตอนนี้เราต้องอธิบายก่อนว่า
มันพูดได้สิว่าให้คะแนนได้แต่ว่ามันจบไปแล้ว
ถูก ก็คือกรรมการของเจนนี่ไม่ได้มานั่งให้คะแนนนะว่าความสวยเท่าไหร่เดินเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราให้โหวตเลยก็คือ
ชื่อเลย
เราให้ใส่หมายเลขมาเลยห้าหมายเลขที่ชอบหกคน แล้วเจนนี่ก็มานั่ง list ปึ้ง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 ว่าใครได้คะแนนเยอะก็เข้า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 ตามลำดับที่กรรมการเลือกไม่ได้เลือกแค่เจนกับยิวนะเจนกับยิวก็เลือกแบบคนละคนเลยนะเขียนไม่เหมือนกันด้วยนะทุกรอบเราไม่เหมือนกันเลยนะ
อืม อืม
คือไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด แต่มีคนที่เหมือนกัน
อืม
อะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าอะไรแล้วก็ แต่แต่ไข่มุกอ่ะก็เป็นคนที่ยิวกับเจนก็เลือกเพราะเรารู้สึกว่าโอ้โหน้องคือเราอยากให้คนรู้จักน้องมากขึ้นอ่ะหน้าน้องคือสวย
อืม อ่ะ พูดง่ายๆว่าทุกคนที่มาประกวดที่ได้รู้จักเราแล้วแล้วที่นิสัยดีแล้วเราชอบอ่ะ
อืม
นะครับผมกับเจนเรามีธุรกิจหลายอย่างมีงานหลายอย่างให้น้องๆทำแน่นอนเราเอามาใช้ได้คนไหนที่เราชอบมันไม่ใช่แค่แบบมันจบแค่การประกวด
งานเอ็มวี งานแสดงงานโชว์ตัวงานสินค้างานถ่ายแบบ
ใช่ คือ ไหนๆก็รู้จักคนที่ได้มีโอกาสได้รู้จักกันนะครับถ้าแบบรู้สึกดีต่อกันคุยกันได้รู้จักกันได้มันสามารถ ช่วยเหลือกันได้ไม่ยากเลยการช่วยเหลือคนมันเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับเราแล้วก็เราชอบ
ครีมเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันว่าครีมอยากไปต่อจังหวัดไหนแล้วก็เดี๋ยวพวกเรา support เต็มที่เหมือนกันค่ะ
ครีมใช่ไหม
เพราะว่าครีมก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นทีมเรา
ครีมเจนชอบมากผมพูดเลย ครีม
ถูก
เจนชอบสุดๆ
ชมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย
เจนชอบตั้งแต่วันที่เจอครั้งแรกเลยตั้งแต่ที่แถลงข่าว นะ
เมื่อกี้น้ำตาคลอเพราะว่าสงสารครีมเหมือนกัน
อืม วันนี้ยูหล่อจังไว้ขอบคุณค่ะ
ครีมเป็นคนที่ performance แล้วก็การจัดระเบียบร่างกายดีมาก เอ้าไข่มุกมาเหรอ
ไง ไข่มุกทะเลอ่าวไทย
ไข่มุกเนี่ยผู้เข้าประกวดเราเหรอ
อ๋อ อันนี้ครับฝากติดต่อ <laughs> ติดตาม
เฮ้ยน้องได้อันนี้
ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ
น้องได้ gift voucher เป็นแสน แล้วก็ได้รางวัลจากศาสีนาคลินิก
อืม
สวยขึ้นไปอีก ไข่มุกก็ไข่มุกก็ไปต่อได้อีกเยอะ แต่ว่าไข่มุกอะตอนอยู่ในกองอาจจะดูเงียบๆมาแต่มาเพิ่งมาชายเอาชุดราตรี
อืม อืม
เนอะ
วันอันนี้อันนี้ใช่ที่ที่ทุกคนบอกวันนี้ดีทุกคนแต่ยังไงก็ตามคนชนะมีคนเดียวถูกครับคือคำพูดเนี้ยผมอ่ะพูดผมอ่ะไม่ค่อยได้คุยกับนางงามในตอนเก็บตัวใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นนั่งกินข้าวแล้วผมเรียกอยากเรียกทุกคนมานั่งใช่ไหมแล้วผมก็พูดกับทุกคนว่าเออ ขอให้ทุกคนสนุก ขอแค่สนุก เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับมงกุฎมีอันเดียวที่หนึ่งมีอันเดียวทุกคนเก้าคนอย่างเงี้ยมันต้องมีคนผิดหวังแปดคน ซึ่ง มันก็ช่วยไม่ได้เพราะมันคือการแข่งขันนะครับผมถ้าผมเลือกได้ผมก็อยากให้ทุกคนได้ที่หนึ่งกันหมดถูกไหมแต่มันก็ได้แค่คนเดียวเพราะมันคือการแข่งขันถ้าทุกคนได้ที่หนึ่งกันหมดการแข่งขันจะไม่ไม่มีความหมาย
ที่รักจำตอนเขาทำค่ายเพลงได้ปะ
อืม
เพราะเขาไม่เด็ดขาดเห็นไหมเขาเอาทุกจากที่เราเอามาแข่งกันสิบห้าคนอ่ะ
อืม นั่นแหละ
เขาให้ทุกคนเข้าค่ายหมดเลย
อืม คือมันก็เป็นข้อดีข้อเสียแต่สุดท้ายแล้วคำว่าการแข่งขันอะ มันก็มีความหมายในตัวของมันเอง
ไข่มุกบอกว่าแค่นี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่มานะไข่มุกขอบคุณทีมพี่เลี้ยงของไข่มุกด้วยนะคะที่
อืมขอบคุณที่มาใช่
ที่ส่งน้องมาประกวดแล้วก็ support หลังบ้านน้องนะคะ
อืม
ขอบคุณมาก
แต่สิ่งที่ไม่อยากให้รู้สึกนะว่า ผู้เข้าประกวดอะ ว่าแบบพอตัวเองไม่ชนะแล้วรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองอะสวยน้อยกว่าคนอื่นไม่จริงนะครับ ไม่จริง
ๆสวยทุกคน
ไม่จริงทุกคนสวยทุกคนสวยผมพูดเลย
แต่มันต้องเลือกหนึ่งคน
ใช่ เหมือนที่บอกกันแหละ น้องยังทำอะไรได้อีกเยอะมาก
อยู่ที่ว่าวันนี้มัน มันเป็นเวลาของใครแหละ
ปีนี้จัด
จังหวะเวลาและโอกาส
ปีแรกถือว่าจัดดีมากพี่น้ำทำอีกนะโอ้ขอบคุณครับ คือเหมือนที่บอกว่าทุกคน ทีมงานทุกคนพวกเราเจนตั้งใจมากๆเจนทำงานจนอ้วกอ่ะมันมันข้อมูลมันเยอะอ่ะอ้วกอ่ะ
เมื่อคืนเขานอนกี่โมง
แต่ผมก็พยายามพูดว่า relax relax ปล่อยจอย
จริงเพราะเมื่อคืนเจนนี่ตีสามเจนนี่เครียด
อืม
ยิวบอกว่าเราต้องสนุกกับสิ่งที่เราทำเจนนี่หายเลย
อืม
เจนนี่ joy เลยเจนนี่
เพราะสุดท้ายแล้วเราเราเราเหนื่อยไปเราเครียดตายเราเราเสียสุขภาพเราเสียทุกอย่างเงินเราก็เสีย
จริง
เวลาเราก็เสียเราเหนื่อยเราเสียเราจัดมาไม่ดีคนก็ด่าพอตัดสินคนนี้ได้มงคนที่ไม่ได้มงก็ด่าเราเสียทุกอย่าง
ไข่มุกบอกว่าน้องกิฟสวมมง
แล้วสิ่งเดียวที่เราจะไม่เสียเลยถ้าเรา คิดได้คือความสนุก
อืม
ความภูมิใจในการจัดเราต้องอย่าทิ้งในจุดนี้ไปที่ผมย้ำทุกคนเพราะว่าไม่งั้นอ่ะทุกอย่างแม่งสูญเปล่า
เขาบอกว่ารำขนลุกมากเห็นไหมโชว์รำอ่ะ
ใช่ลำลำนี่คือสุดยอดอ่ะ
เราเลือก ดีใจนะโนราบ้านเรา มันชื่อว่าโชว์เปรตลำโนรา
ผม อืม
ดีใจอ่ะ
เนี่ยกลุ่มนี้น่าจะแบบมาโชว์ถ้าเราจัดงานอีกกลุ่มนี้จะได้มาโชว์อีก
ได้มาแน่นอนน้องๆเก่งมาจากจุฬาปะ
เพราะ อืมอยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
แต่ภายใต้ดูแลคือแดนเซอร์เจนนี่นะ
เด็กจุฬา
ทุกคนต้องฟังวันนี้นะ
ขอบคุณของขวัญ
วันนี้งานของยูเจน เราใช้เครือได้หมดถ้าสดชื่นหมด เราไม่จ้าง organize เลย
ใช่ใช่
เวทีเครื่องเสียงคือคนที่ทำคอนเสิร์ตของได้หมดถ้าสดชื่น
อืม
อ่า น้องเจ คนที่ทำโชว์ของแดนเซอร์ เอ้ย ของผู้เข้าประกวด คือแดนเซอร์ชายของได้หมดถ้าสดชื่น
อืม
คนที่ทำโชว์ของนางรำสิบนาทีตรงนั้นก็น้องลีซอร์เป็นแดนเซอร์ของได้หมดถ้าสดชื่น
แดนเซอร์ วันนั้นมันเมายังกินหญ้าอยู่ที่ค่ายเลย
ใช่ แล้วก็การเดินแฟชั่นโชว์วันนี้ก็มีน้องแพรวน้องลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น
อืม
แล้วคนที่มาเชิญป้ายรางวัลก็เป็นน้องเพชรได้หมดถ้าสดชื่น คนที่ร้องเพลงขั้นเวลาก็เป็นน้องลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น
อืม อืม
ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราภาคภูมิใจถึงแม้มันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราภูมิใจในความเป็นได้หมดถ้าสดชื่น
อืม
เพราะพวกเราคือทีมที่ใหม่มากสำหรับวงการนี้
มันคือรากเหง้าของจีนนะมัน
ใช่
สิ่งเหล่านี้มันคือ รากเหง้าอ่ะมันคือสิ่งที่สร้างเจนมาสร้างชื่อเจนมาแล้วเจนอยู่กับสิ่งนี้แล้วจนวันนี้เจนสำเร็จมาระดับหนึ่งเขาก็แบบว่าอยากให้สิ่งเหล่านี้ก็ยังมีอยู่ในในในมีมีส่วนร่วมอยู่กับเขา
ใช่และวันเนี้ยถ้าถ้ามันจะ happy มากกว่านี้ หรือว่าสนุกมากกว่านี้ ถ้าได้น้องท่าแซะมา
อ่าแต่ว่าน้องเตรียมตัวไม่ทันจริงครับเราพยายามพูดแล้วแต่ว่าเขาบอกมันฉุกละหุก
มันต้อง perfect มากขึ้นแต่ไม่ได้จริงๆเจนนี่ไม่ต่อราคาอาจารย์เลยนะ เจนนี่มีแต่ support บอกอาจารย์หนูแบบอาจารย์ว่าเจนนี่ครับเรนนี่สามารถคุยราคากับอาจารย์ให้ให้ลงกว่านี้ได้นะ
เออเท่าไหร่เท่านั้น
อาจารย์แบบอยากไปมากอะไรเงี้ย แต่พอเขารวมทีมอ่ะมันมันต้องเดินทางพรุ่งนี้เลยอ่ะ
อืม
มันไม่ทัน
อืม
ท้องแข็งไหมอื้อหือถามยิวเถอะช่วงตัดสินอ่ะ
อืม
เครียดมาก มีอยู่รอบห้าคนที่คะแนนน้องอ่ะเท่ากัน อยู่แต่เราต้องประชุมเลือก
แล้ว น้องมุกบอกว่า กองดูแลดีมากๆค่ะจัดดีมากๆจริงๆค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
อุ้ยผมตั้งใจมากนะรู้ไหมว่าการเก็บตัวเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องการซ้อมเรื่องอะไรเงี้ยผมซีเรียสว่าเอ้ยนางงามต้องสนุกนะนางงามต้องสนุกนางงามต้องได้เที่ยวนางงามต้องได้พักที่ดีๆต้องได้กินของดีๆต้องได้เล่นอะไรสนุกสนุก
ขอบคุณค่ะ plan การประกวดของเราคือเที่ยวนครศรีจ้ะ
อืมเพราะอย่างน้อยอะคือมาคือนางงามแบบเสียตังค์เสียเวลามาในการแบบเตรียมตัวในชุดในการเดินทางมาน้องต้องได้ไปมากกว่าเงินที่น้องเสียไปรู้ไหมว่าสิ่งที่นางงามได้อะถ้าเหมือนถ้าคิดเป็นเงินในทริปนี้ในการเที่ยวอะคนหนึ่งอะผมว่าหลายหลายบาท
ค่ะ แต่ป๊าป๊ารู้ไหมว่า ถ้าพูดถึงข้อเสียของการเก็บตัวสำหรับมามีนะ
อืม
คือ แน่นไปนิดนึงในขนาดมีคนบอกว่ามันแน่นได้อีกนะ แต่สำหรับมามีมามีรู้สึกว่าแน่นไปเพราะว่าสปอนเซอร์เราเยอะแล้วน้องๆอ่ะ
เออเหรอ
ต้องทำกิจกรรมบวกสปอนแล้วก็แต่ว่าสปอนเซอร์เยอะมันเป็นผลดีกับใครคะ
อันนั้นมันธรรมดามันคือ ใช่สุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งเหล่านั้นมันมาตอบจนตอนตอนบนบนเวทีอ่ะแต่ว่าคือการแข่งขันมันไม่สามารถแบบให้ทุกคนได้อย่างเงี้ยแต่ทุกคนจะได้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้คือรู้จักกันแล้ว
สปอนเซอร์ของเราก็ครึ่งล้านอยู่นะ อยู่ที่เด็กได้นะสามหมื่นตั้งกี่เจ้าอ่ะ
อืม ก็เห็นไหมว่าไม่มีแบรนด์ผมเลยเพราะว่าอะไรคือผมว่าเจนคิดว่าเอาเฉพาะแบรนด์ของเราอ่ะเฉพาะเฉพาะคำว่ายูเจนอ่ะกี่แบรนด์แล้วแค่แบรนด์พวกเราอ่ะ support อ่ะมันก็แบบให้ทุกคนได้ทั่วถึงแต่
ถูก
พอผมมานั่งดูสปอนเราให้กันอ่ะแต่ละคนโคตรใจดีใจดีมาก
ทุกคนเห็นไหม น้องๆไม่ต้องรีวิวส้มเจนชายิวเลย
สองหมื่นสามหมื่น
น้องน้องๆไม่ต้องไลฟ์สดโพสต์รูปส้ม
หมื่น ใช่